ภาพนี้อาจารย์ถ่ายเองไหมคะ
ครับเป็นการตั้งกล้องแล้วก็ตั้งเวลาถ่ายครับ
ค่ะ แล้วทำไมต้องกรอกลูกตามาด้านใดด้านเดียวล่ะคะ
เอ่อมันเป็นการแสดงถึงเรื่องของความไม่จริงใจอะครับเพราะว่าเอ่อเรากำลังไหว้คนที่อยู่ตรงหน้าเราแต่ตาเรากลับไปมองทางด้านอื่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ สะท้อนผ่านมุมมองของตัวเอง
ใช่ครับ
นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิริค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือแนวคิดของวิทยากรที่จะนำมาสู่การเขียนภาพในแบบ self portrait หรือว่าภาพเหมือนตัวเองนะคะ โดยใช้เทคนิคสีน้ำมันค่ะ และมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมคะอาจารย์
คือในตรงผิวหน้าและมือเนี่ยเราจะใช้เอ่อ wall putty ครับมาเป็นตัวสร้าง texture สร้างพื้นผิวขึ้นมานะครับ
ค่ะ จะเหมือนแบบนี้เลยไหมคะ
ครับ
อาจารย์สาธรใช้ดินสอร่างภาพ โดยกำหนดศีรษะ ลำตัว เสื้อผ้า รวมทั้งมือที่พนมบริเวณกลางอก จากนั้นกลับมาร่างอวัยวะต่างๆของใบหน้าจนสมบูรณ์ เมื่อร่างภาพเรียบร้อยแล้ว จึงใช้พู่กันแบนระบายสีอะคริลิกสีทองลงไปที่พื้นหลังรอบลำตัว โดยระบายทิ้งรอยพู่กันไว้จนทั่ว จากนั้นใช้พู่กันทาสีโป๊ผนังที่ใบหน้า เช่นแก้ม จมูก คาง โดยป้ายตามลักษณะกล้ามเนื้อ และเน้นให้มีความหนา รวมทั้งร่องรอยตามที่ต้องการ
เราเราเพิ่มให้มัน ให้มันมากขึ้นให้มันโอเวอร์ขึ้นมากๆอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราเหมือนกับมันก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ ความความหยาบของ ของมนุษย์อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจที่สำหรับคนที่เป็น ไม่ดีคนที่มีความชั่วร้ายอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ตรงนี้เป็นตัวสะท้อนแสดงถึงความหยาบของตัวมนุษย์ได้อะไรเงี้ยครับ
อาจารย์สาธรใช้ด้ามพู่กันขูดเนื้อสีโป๊ที่ล้ำเลยเส้นขอบออก เพื่อเน้นความคมชัดให้รูปทรง จากนั้นผสมสีน้ำมันสีน้ำตาลให้มีโทนสีระหว่างเข้มและสว่าง ระบายลงไปที่หน้าผาก จมูก รอบตา และแก้มบางส่วนที่กำหนดให้เป็นน้ำหนักกลาง รวมทั้งระบายมือในลักษณะเดียวกัน จากนั้นระบายสีน้ำตาลเข้มระหว่างมือทั้งสองข้างก่อนหันมาระบายสีเหลืองที่ข้างแก้มและใบหน้าส่วนที่ถูกแสง อาจารย์สาธรระบายสีเขียวที่หนวด คิ้ว และแนวผมบริเวณหน้าผาก ก่อนระบายผมส่วนที่เหลือด้วยสีเขียวเข้ม
คือจริงๆมันก็เป็นเป็นในส่วนของการเขียนอะไรถ้ามันเป็น เป็นส่วนของติดกับผมเป็นคิ้วเป็นหนวดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในด้านที่เป็นเงาอะไรเงี้ยเราก็ใช้พวกเขียวหรืออมฟ้าเนี่ยแทรกเข้าไปได้อะไรเงี้ยครับ มันก็ให้ความรู้สึกที่มันแบบมันไม่ใช่ผิวของคนจริงๆซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์สาธรใช้พู่กันสะอาดเกลี่ยและเช็ดสีออกบางส่วนเพื่อเน้นจุดที่แสงตกกระทบบนใบหน้าให้ชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะบริเวณสันจมูกและโหนกแก้ม จากนั้นระบายสีน้ำตาลและสีแดงที่ริมฝีปาก แล้วเติมสีเทาที่ตาขาวทั้งสองข้าง ก่อนเปลี่ยนมาใช้พู่กันกลมระบายสีน้ำตาลเข้มที่ตาดำโดยเว้นสีขาวของแววตาไว้แล้วแต่งขอบตาทั้งสองข้างด้วยสีดำ สำหรับเสื้อผ้าอาจารย์สาธรระบายสีแดงที่เนคไทแล้วระบายสีดำที่ตัวเสื้อสูทโดยระบายเว้นส่วนที่เป็นรอยยับของเสื้อและส่วนที่ถูกแสง ก่อนผสมสีเทาแล้วระบายเสื้อส่วนที่เว้นไว้ และที่เสื้อตัวในบางส่วนเพื่อสร้างน้ำหนักเงา อาจารย์สาธรคะสำหรับปริมาณสีหรือว่าเนื้อสีที่เคลือบอยู่บนพื้นผิวที่นูนออกมานี่นะคะอีกนานไหมคะกว่าจะแห้ง
ก็อีกประมาณ สองสาม วันนะครับ
ค่ะแล้วเวลาที่แห้งจะยังมีลักษณะแบบนี้ไหมคะอาจารย์
ก็จะทิ้งคราบไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าความเงาอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เท่านี้ครับ
ค่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังคงรูปลักษณ์แล้วก็สีสันแบบนี้อยู่
ครับ
นะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์สาธรมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ การทาสีโป๊ผนังรองพื้นภาพก่อนระบายสีนอกจากจะเพิ่มพื้นผิวและความน่าสนใจให้กับภาพแล้วยังช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะเพราะการเช็ดสีออกเพื่อสร้างน้ำหนักแสงให้ภาพเนื้อสีที่ระบายลงไปจะถูกดูดซึมช้ากว่าการระบายบนผิวผ้าใบโดยตรงทำให้ได้แสงที่ดูนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ และเทคนิคนี้ยังเหมาะกับการใช้ร่วมกับสีน้ำมันอีกด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วแหมตอนนี้นะผมรู้สึกเศร้าใจ โอ้โห มีความเศร้าใจมากเลย แม่ท่านผู้ชมรู้ไหมผมเศร้าใจอะไรเพราะผมดูทีวีผมทุกวันนี้รู้สึกตัวเองแก่ แก่ดูตัวเองแก่เอ้าเข้ารายการเราวันนี้มีคำถาม
สวัสดีค่ะ อยากจะถามอาจารย์ว่าเอ่อเราจะช่วยกันเผยแพร่งานจิตรกรรมไทยให้สู่ให้ชาวไทยได้รู้จักและออกสู่เผยออกสู่สายตาชาวโลกได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ น้องสายท่านพี่น้องประชาชนผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ งานศิลปะไทยของเรานั้นน่ะ มันได้ พยายามเผยแพร่ไปเยอะมากนะครับตลอดชีวิตของศิลปินทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกวัยจนถึงปัจจุบันนี้มันก็พัฒนา นำออกไปแสดงกันต่างประเทศนะครับตั้งแต่ยุคสมัยของอาจารย์จรูดนิ่มเสมอของถวัลย์ดัชนี นะไปมาหมดนะจนถึงรุ่นหลังๆรุ่นมาถึงปัญญาวิจิตรสารปรีชาทศทองพวกเหล่านี้ก็พยายามนำงานของตัวเองออกไปแสดง ในต่างประเทศ แต่ว่าบ้านเมืองของเรานั้นศิลปะของเรายาวนานก็จริงแต่ว่าศิลปะของเรานั้นไม่ได้รับการพัฒนาไม่มีอิสรภาพมากเท่ากับศิลปะของฝรั่ง ทีนี้ของเราก็เริ่มมาพัฒนากันหลังๆเนี่ยประมาณช่วงเวลาสัก ไม่เกินห้าสิบปีผ่านมานี้ศิลปะไทยของเราเริ่มพัฒนาเร็วขึ้น นะเริ่มไปสู่สากลแนวก็เริ่มแปลกออกไปเริ่มออกไปแบบรูปแบบที่เป็นอินเตอร์ขึ้นมาคือสากลขึ้นมา ศิลปะที่เจริญมากในระดับสากลระดับโลกนั้นนะ ประเทศเขาต้องเจริญแล้วครบหมดแล้ว นะครับมีกินมีอยู่อย่างดีได้เสพงานศิลปะศิลปินก็พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมจากประเทศที่เจริญทุกประเทศไม่ว่าญี่ปุ่นจีนเดี๋ยวนี้โอ้โหส่งงานศิลปะของประเทศตัวเองบุกเข้าไปสู่ยังอเมริกาในยุโรปทั้งหมดราคารูปของพวกคนจีนแพงมากเดี๋ยวนี้ศิลปินจีนแพงมากเพราะว่ารัฐบาลสนับสนุนทีนี้งานศิลปะของประเทศจีนหรือของประเทศไทยมันจะมีสองอย่างคือแบบอนุรักษ์กับแบบสร้างสรรค์ นะครับดังนั้นเนี่ยส่วนอนุรักษ์นั้นก็เอาไปโชว์บ้างแต่เขาไม่ค่อยชอบกันหรอกครับรูปแบบอนุรักษ์เพราะมันเชย ทีนี้งานสร้างสรรค์นี่เขาจะตื่นเต้น นะครับคือสิ่งที่นำจากรากเหง้าทางวัฒนธรรมมาพัฒนาไปสู่ศิลปะที่เป็นสากล จึงทำให้ฝรั่งรับได้ เห็นนะครับเราช่วยกันทุกวันนี้เราช่วยกันทั้ง ศิลปินแล้วก็ กระทรวงวัฒนธรรม นะครับเราถึงต้องมีศิลปะ ร่วมสมัยสำนักงานศิลปะร่วมสมัยคือนำศิลปะที่เป็นสมัยใหม่ไปเผยแพร่ นะครับในโลกอื่นเห็นไหมไม่ใช่โลกอื่นไปทางยุโรปและอเมริกาเดี๋ยวนึกว่าผมพาไปดาวอังคาร <laughs> พอก่อนสวัสดีครับแค่นี้นะคะน้องอะไรนะทราย <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะอันนี้
นิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
นิดหน่อยครับ
ค่ะ
เฮ้ยเอาเลยเหรอเอาใหม่เนี่ย เอามาเลย โอ้โห น้องสาย น้องสายจิตใจโอ้โหสมแก่คำว่าจิตใจเพราะจิตใจรักงานศิลปะไทยเหลือ